สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการเตรียมข้อมูลสำหรับการทำแผนที่หรือ Map Layout นะคะ ในแอปใน ArcMap ค่ะ ขั้นแรกค่ะนำเข้าข้อมูลที่เรา digitize ไว้ค่ะ แล้วลากลง Display Area ค่ะ จากตัวอย่างจะเป็นข้อมูล digitize ของแผนที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ข้อมูล digitize คือ ข้อมูลจุด ข้อมูลเส้น ข้อมูลแหล่งน้ำค่ะ โดยในที่นี้นะคะ ข้อมูลจุดคือศาสนสถาน ข้อมูลเส้นคือข้อมูลถนน ข้อมูล polygon คือข้อมูลแหล่งน้ำค่ะ จากนั้นใส่กรอบให้มันค่ะ คลิกที่ Layout View จากนั้นจะปรากฏขอบ ให้ปรับขนาดค่ะ แผนที่จะดูเล็กมาก จากนั้นให้คลิก Full Extent ค่ะ รูปลูกโลกข้างบน เพื่อเป็นการขยายอีกทีหนึ่งค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการใส่ทิศนะคะ ให้ไปที่ Insert North arrow จากนั้นเลือกเข็มทิศค่ะ โอเคเลยค่ะ จากนั้นปรับขนาด จัดตำแหน่งให้เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการใส่ Scale bar ค่ะ ไปที่ Insert Scale bar เลือก Scale bar ที่เราต้องการแล้วกดโอเคค่ะ ค่ะ ตัวเลขมันจะซ้อนทับกันให้ double click แล้วปรับขนาดอีกทีนะคะ โอเคค่ะ จากนั้น อ่ะ ยังซ้อนทับกันอยู่ ปรับเป็นหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปจะเป็นการใส่คำอธิบายสัญลักษณ์ค่ะ ไปที่ Insert Legend ค่ะ ช่อง Legend ทางขวาเนี่ยนะคะ จะเป็นช่องที่ปรากฏในคำอธิบายสัญลักษณ์ค่ะ ก็ปรากฏเป็นศาสนสถานถนนแหล่งน้ำอำเภอและขอบเขตนะคะ ส่วนข้างล่างเป็นคอลัมน์ค่ะ ให้เลือกสองคอลัมน์นะคะ แล้วคลิก next ค่ะ อันนี้เป็นหัวข้อนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นคำอธิบายสัญลักษณ์ค่ะ ค่ะ จากนั้นคลิก next ค่ะ แล้วก็ border ให้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ point ค่ะ คลิก next ต่อ next ค่ะ finish ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้กรอบคำอธิบายสัญลักษณ์อย่างนี้นะคะ จากนั้นปรับขนาดค่ะ ต่อไปจะเป็นการนำเข้าแผนที่ประเทศไทยนะคะ ไปที่ Insert ค่ะ Data Frame ค่ะ จากนั้นปรับขนาดให้เท่ากันค่ะ ค่ะ จากนั้นก็หาแผนที่ของประเทศไทยที่เราเซฟไว้นะคะ ลากใส่ New Data Frame ค่ะ ก็จะปรากฏเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ลากขอบเขตจังหวัดชลบุรีมาใส่ค่ะ ใน New Data Frame จากนั้นก็เปลี่ยนสีค่ะ เพื่อเป็นการทำให้เห็นพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีได้ชัดเจนมากขึ้น ค่ะ เป็นสีแดง ค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็จะเห็นแผนที่พื้นที่ของจังหวัดชลบุรีแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการใส่รายละเอียดของผู้จัดทำ ให้ไปที่แถบเครื่องมือ Drawing ค่ะ ค่ะ จะเห็นช่องสี่เหลี่ยมอยู่นะคะ ให้กดเข้าไปค่ะ จากนั้นให้วาดกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นจะเป็นการใส่ข้อมูลข้างในนะคะ ไปที่ Insert Tag ค่ะ จะได้กรอบสี่เหลี่ยมแท็กเล็กๆนะคะ ลากมาใส่ค่ะ ค่ะ อันนี้คือข้อมูลที่เราต้องการจะใส่นะคะ ในที่นี้จะใส่เป็น เอ่อ เป็นแผนที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ตัวหนังสือมันเล็กไปก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเปลี่ยนนะคะ ค่ะ จากนั้นกด Change Symbol ค่ะ เพื่อปรับขนาด ปรับแบบอักษรก็ได้ค่ะ ปรับขนาด โอเคค่ะ ปรับสีด้วย โอเคค่ะ โอเค ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จัดวางตำแหน่งให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเป็นการใส่รูปของแผนที่จังหวัดชลบุรีไปที่ Insert Picture ค่ะ หารูปที่เราเซฟไว้นะคะ เป็นรูปของจังหวัดชลบุรีค่ะ แล้วก็ Open เลยค่ะ อันนั้นก็ปรับขนาดจัดตำแหน่งค่ะ จะเห็นว่าพื้นหลังยังเป็นสีเหลืองอยู่เลยนะคะ เราก็จะต้องทำการเปลี่ยนสีพื้นหลังโดยการ ดับเบิลคลิกที่หลังพื้นหลังนะคะ อันนี้จัดตำแหน่งก่อน ค่ะ เมื่อได้แบบที่ต้องการนะคะ ดับเบิลคลิกที่พื้นหลังค่ะ เพื่อเปลี่ยนสี ค่ะ แล้วกดโอเค ค่ะ เมื่อได้อย่างนี้นะคะ ต่อไปเราจะเป็นการใส่ค่าพิกัดค่ะ ให้ดับเบิลคลิกที่รูปแผนที่ค่ะ ให้คลิกที่รูปแล้วคลิกขวาค่ะ Property ค่ะ Grid แล้วก็ New Grid ค่ะ จากนั้นจะเลือกจะขึ้นเป็น grid สามแบบนะคะ ให้เลือกแบบที่สอง คลิก Next ค่ะ Next ค่ะ Next ค่ะ แล้วก็ Finish โอเคค่ะ grid แบบที่เราเลือกนี่มันจะเป็นรูปบวกนะคะ ค่ะ เมื่อทำการจัดวางทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการบันทึกค่ะ ไปที่ไฟล์ Export Map ค่ะ จากนั้นเลือกที่ Save ได้เลยค่ะ ค่ะ ค่าข้างล่างนี่ ที่เราจะเซฟเป็นรูปนะคะ จากนั้นจะต้องเป็น .jpg ส่วนข้อมูลข้างล่างนี่ไม่ต้องทำอะไรค่ะ จากนั้นกดเซฟได้เลยค่ะ รอโหลดแป๊บหนึ่งอ่ะ ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราจะมาลองเปิดที่เราเซฟดูนะคะ ค่ะ จะได้เป็นเช่นนี้นะคะ ค่ะ การทำ map layout ก็เสร็จแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ